ขี้ได้เยอะ
เป็นไงครับน้องเหมือนไม่พอใจเลย ไม่พอใจตัวเองเหรอ
ครับผม
ตรงไหนอะครับ
ต่อย <laughs> แย่มากครับวันนี้
ภาพรวม
ภาพรวม
มีจุดไหนจุดไหนปะที่เราแบบเป็นพิเศษหรือที่ไม่พอใจมากๆอืด
น่าออกอาวุธนะครับ ครับ
อืมอืมคิดได้ทำไม่ได้
ใช่ครับ
ทำช้ากว่าที่คิดอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
เอาพูดถึงเธอนะ
ใจมันไปแล้วแต่ขามันยังไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมสาเหตุมาจากอะไรพอจะรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
หยุดนานเกี่ยวไหมล่าสุดชกไว้เมื่อไหร่น้อง
ว่าเดือนกว่าๆมั้งครับ
อืม
ตั้งแต่ต่อยกับเจ้าเสือใหญ่นะ
อืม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  ประเดิมศึกใหม่ด้วยใช่ผลแบบนี้นี่โอ้รู้สึกไงน้อง
รู้สึกเสียใจครับแย่มากเลยครับ
ว่าแต่เราก็ทำเต็มที่แล้วนะ ธนชาติเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่อืม
แต่ตัวเองทำไม่ได้ครับ มันไม่ได้ดั่งใจตัวเองเลยสักอย่างเลยครับ
อืมอืมอืมตอนอยู่เกียรติเพชรเคยชกกันไหมครับ
ยังไม่เคยชกกันครับ
ไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกเลยได้เจอกัน
ใช่ครับ
อยากจะแก้มือไหมน้องแบบนี้ดูเหมือนเรายังไม่พอใจตัวเอง
ก็อยากจะแก้อยู่ครับผม
อืมอืมน้ำหนักไหนดี
ทำแบบนี้ไม่ได้ครับ
น้ำหนักนี้เลยนะ
ครับผม
อ่ะฝากถึงโปรโมเตอร์ครับน้องอยากแก้มืออยากพูดอะไรพูดเลยครับผม
ถึงเสียเราเสียโบ๊ทเลยครับ <laughs> ขอแก้มืออีกสักใบครับ
อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้อง
โอ้ขอโทษครับวันนี้เต็มที่ที่สุดแล้วครับแต่
สู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผม